โปรแกรมบอลน่าดูวันอาทิตย์โดยสังเวียนสนามหญ้าเรามาเริ่มกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกก่อนเลยเนาะวันนี้ก็มี 2 คู่ด้วยกันนะครับแหมคู่แรกก็บิ๊กแมตช์ซะแล้วครับสเปอร์พบกับอาร์นอนนะครับคู่นี้ก็เตะกัน 2 ทุ่มนะอาร์เซนอลเนี่ยน่าเป็นห่วงครับตัวหลักขาดไปถึง 3 ตัวในแมตช์นี้นะแล้วก็ผู้เล่นบาดเจ็บอีกนะครับทางสเปอร์เจ้าบ้านเนี่ยผมว่าความพร้อมค่อนข้างจะ 100% แต่ต้องรอเช็คความฟิตของกองหน้าตัวใหม่อย่างโซลันกี้อีกทีหนึ่งว่าจะพร้อมลงมาล่าประตูในแมตช์นี้หรือเปล่านะครับคู่ที่2ครับวูฟแฮมป์ตันพบกับนิวคาสเซิลนะคู่นี้เตะกัน 4 ทุ่มครึ่งนะครับทางนิวเนี่ยฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยครับเพิ่งซัดสเปอร์มาเองนะครับในแมตช์ที่แล้วนะส่วนทางด้านวูฟแฮมป์ตันนะครับก็เพิ่งเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์มานะครับ1-1นะก็ยังไม่พบกับคำว่าชนะเลยสำหรับวูฟนะครับแมตช์นี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันครับมาต่อกันที่โปรแกรมลาลิก้าสเปนครับทุกคนครับวันนี้ก็มีด้วยกัน 4 คู่นะครับคู่เอกเนี่ยจะมี 2 คู่ด้วยกันนะครับเป็นคู่ระหว่างคิโรนานะครับพบกับบาร์เซโลนาครับคู่นี้เตะกัน 3 ทุ่ม 15นะครับคู่ที่ 2 เป็นแอตมาดริดครับพบกับบาเลนเซียนะครับคู่นี้จะเตะกันดึกหน่อย2ตี 2นะครับผมช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะเป็น beIN Sport 3 ทั้งหมด 4 คู่เลยนะครับแล้วมาดูกันต่อที่โปรแกรมบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับวันนี้ก็มีด้วยกัน 2 คู่นะครับคู่แรกเนี่ยเป็นอักสเบิร์กพบกับซังเปาลีครับนี่ซังเปาลีน่าจะเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะผมไม่คุ้นชื่อเลยนะครับคู่ที่ 2 ก็เป็นไมล์05ครับพบกับแวเดอร์เบรเมนนะครับคู่นี้ก็เตะกัน 4 ทุ่มครึ่งนะครับช่องทางการถ่ายทอดสดทั้ง 2 คู่เนี่ยก็จะเป็น beIN Sport Max ครับมาดูกันต่อที่โปรแกรมเซเรียอาอิตาลีนะทุกคนวันนี้ก็มีด้วยกัน 5 คู่นะครับคู่เอกนะครับของวันนี้ผมโอ้โหนี่เป็นอตาลันตานี่หว่าพบกับฟิออนะครับคู่นี้น่าดูนะเตะกัน 2 ทุ่มครับแล้วก็ไปที่คู่สุดท้ายเลยนะครับมอนซ่าพบกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้เตะกัน ตี 1:45 ครับส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ยทุกคนต้องหาดูทางช่องทางธรรมชาตินะครับเพราะว่าเซเรียอาเนี่ยไม่มีคู่สัญญาณกับไทยนะครับไม่ได้ถ่ายทอดสดเนาะและปิดท้ายกันที่โปรแกรมลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับทุกคนครับวันนี้ก็เตะพร้อมกัน 5 คู่เลยนะครับโอ้โหทำไมปกติวันเสาร์มันต้องเตะเยอะกว่านะวันอาทิตย์นี่รวบทีเดียว 5 คู่เลยครับก็ลองดูกันนะครับว่ามีคู่ไหนน่าดูกันบ้างนะสำหรับผมว่าคู่เลยงน่าดูนะครับแต่อาจจะดึกไปหน่อยนะครับสำหรับโปรแกรมการถ่ายทอดสดนะครับทุกคนก็ต้องหาดูทางช่องทางธรรมชาตินะครับเพราะว่าไม่มีคู่สัญญาณในไทยเหมือนกันครับสำหรับลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับทุกคนครับดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไลค์อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเฮ้ยเดี๋ยวเร็วๆนี้เราต้องเจอกันกับโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะทุกคนกลางสัปดาห์นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ